สวัสดีทุกท่านนะครับวันนี้ก็กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับกับกัปตันเมธกำแพงเพชรนะครับวันนี้เราก็อยู่ที่ช่อง MM Cactus Channel นะครับวันนี้นะครับผมก็จะพาทุกท่านนะครับมาดูการกราฟตอสามเหลี่ยมนะครับเดี๋ยวผมก็จะพาทุกท่านนะครับไปรับชมกันเลยนะครับ อย่างแรกนะครับเราก็ต้องมาเลือกตอก่อนนะครับตอที่เราจะใช้ก็คือเราจะตัดจากแปลงตอนะครับแปลงตอเราจะเลือกตอที่มีความสมบูรณ์นะครับมีความอวบแล้วก็ ประมาณว่าเป็น ที่สามารถเอาไปทำพันธุ์หรือว่าเอาไปกราฟได้แล้วนะครับเราจะเลือกตัดตอแบบนั้นครับถ้าตอไหนอ่อนเกินไปหรือแก่เกินไปก็ไม่ดีนะครับถ้าตอแก่เกินไปก็กราฟไม่ค่อยได้นะครับกราฟแบบมันไม่ค่อยติดแล้วบางทีแกนมันแข็งนะครับต้องเลือกตอที่แบบเป็น ตอนุ่มๆนะครับตอนุ่มๆเดี๋ยวผมอันนี้ที่ถ่ายให้ดูก็คือผมตัดไปหมดแล้วเดี๋ยวผมให้ดูตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ นี่ ตรงนี้ก็เป็นตอที่ยังไม่ได้ตัดนะครับแต่ว่ามันอยู่ในร่มไม่ค่อยโดนแดดเท่าไหร่นะครับก็ไม่ค่อยอ้วนนะครับ ถ้าเราจะเอาไป ตัดเอาไปทำกราฟก็คือเนี่ยครับเลือกอันประมาณนี้นะครับเนี่ย ตัดตรงนี้นะครับนี่ แล้วก็พอเราตัดเสร็จแล้วใช่ไหมครับเราก็ไปเอาหนามออก สามารถใช้รองเท้าขูดก็ได้ใช้กรรไกรเล็มหรือว่าใช้ ไอตัวตัดหนามนะครับมาตัดก็ได้หรือวิธีอื่นๆก็สามารถทำได้หรือใช้มือเด็ดก็ได้นะครับเดี๋ยวเราไปดู หลังจากที่เราเอาหนามออกแล้วไปทำไงต่อนะครับ หลังจากที่เราเอาหนามออกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็เอาตอสามเหลี่ยมที่เราเตรียมไว้นะครับปักลงในถุงชำของเราถุงที่เราเตรียมไว้ครับเป็นถุงดินนะครับหรือกระถางก็ได้นะครับก็เอามาไล่ปักปักปักไว้นะครับประมาณนี้นะครับฝั่งนู้นก็มีนะครับฝั่งนู้นก็ปักไว้ เราก็เลือกมาปักไว้นะครับเนี่ย พอเวลาผ่านไปสัก 2-3 อาทิตย์นะครับรากเขาจะออกครับ เราจะรู้ได้ไงสังเกตจากตรงไหนนะครับ ว่ารากออกแล้วดูสังเกตที่ยอดนะครับยอดเขาเดินนะครับ แล้วก็อีกวิธีหนึ่งนะครับอีกวิธีหนึ่งก็คือลองจับดู จับแล้วก็ยกนะครับนี่ ก็คือ ดินเขาจะยึดเกาะกับกระถางแล้ว ยึดเกาะให้รากตอยึดเกาะกับถุงดินแล้วนะครับก็เลยสามารถทำให้ยกได้นะครับก็คือว่ารากเดินดีแล้วนะครับเขาหากินเองได้แล้วนะครับต่อไปก็คือ เราไปหาหน่อไปดูหน่อแล้วก็เอามาเตรียมกราฟกันนะครับ ต่อมานะครับก็คือเราจะมาเลือกหน่อนะครับ เลือกหน่อแล้วก็เลือกหน่อที่มีขนาดประมาณ1เซนขึ้นไปนะครับ เราก็ดูว่าเราชอบหน่อไหนเป็นพิเศษนะครับ หน่อไหนด่างครบด่างสมบูรณ์นะครับ หน่อไหนที่ มองแล้ว ดูรู้เลยว่าอนาคตสวยนะครับ เราก็เลือกไปนะครับ สำหรับผมนะครับที่เลือกหน่อนะครับ ผมก็ จะดูว่า อย่างนี้ ว่าด่างเขาครบทุกภูไหมนะครับ แล้วด่างเขาจะออกเข้มแค่ไหนนะครับ ถ้าด่างประมาณนี้ เหมือนนี้ก็ยังไม่ค่อยเข้ม แต่ถ้า3หน่อนี้ถือว่าผ่านนะครับ แต่ถ้านี้ก็โอเค เราก็ลุ้นตรงนี้ภูนี้เราเพราะว่ามันลางๆ ไม่รู้ว่าจะหายหรือ ด่างจะมายังไงนะครับ เพราะว่าเราต้องลุ้นตอนโตนะครับ อย่างอันนี้ ผมเด็ดหน่อไปแล้ว ด่างครบๆ อันนี้ก็คือเหลือจากที่ผมยังไม่เอาไป เพราะว่าด่างเขาไม่ครบนะครับ เราก็อาจจะเก็บไว้กราฟต่อเล็กๆนะครับ หรือไม่ก็ เอาไว้ช้ำหน่อ หรือไม่ก็เก็บไว้อย่างนี้นะครับ แต่ว่าผมไม่ได้เด็ดไป เพราะว่า ด่างเขาไม่ครบนะครับ ก็คือ เราก็เด็ดเฉพาะด่างครบๆไปนะครับ นี่ อันนี้ก็คือหน่อที่ผมคัดเลือกมาแล้วนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ ขนาดเล็กจิ๋วๆก็มีนะครับ ดูด่างครับ ครบๆนะครับ นี่ ก็คือได้ประมาณนี้นะครับ เราก็มาเลือกเด็ดกันนะครับ เลือกเด็ดไปนะครับ ชอบอันไหนก็เด็ดอันนั้นนะครับ เด็ดพันธุ์นั้นนะครับ เราก็เตรียมสายพันธุ์ไว้เยอะๆนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูฝั่งนู้นบ้างนะครับ อย่างตรงนี้ครับก็ ผมก็เด็ดไปหลายหน่อแล้วนะครับ สังเกตว่าบางต้นก็ไม่ค่อยมีหน่อเลยเพราะว่าเด็ดออกไปหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวก็ต้องมาไล่เด็ดนะครับ พวกนี้นี่อย่างโนวานะครับโนวา หน่อนี้ครบนะครับผ่านเดี๋ยวผมมาเด็ดแน่นอนนะครับ เดี๋ยวเด็ดไป เดี๋ยวไปกราฟชุดที่เราเตรียมไว้ให้หมด เดี๋ยวมาไล่เด็ดตรงนี้ นี่อย่างออโรรานะครับ นี่หน่อนี้ก็ผ่านหน่อนี้ก็ผ่านผ่านผ่าน แต่ถ้าหน่อตรงนี้ เห็นไหมครับเขาออกสีเยอะไม่ค่อยผ่าน ตรงนี้ก็ไม่ค่อยผ่านเท่าไหร่นะครับ เราต้องเลือกนี่อย่างบุตราคำสองหน่อนี้สามหน่อเล็กๆ แล้วก็หน่อนี้ไม่ผ่านนะครับ หน่อที่ผ่านก็คือ นี่ หน่อนี้นะครับด่างครบๆเห็นหรือเปล่ากล้องเห็นหรือเปล่า นี่แล้วก็หน่อนี้นะครับ ผ่าน ก็ ถ้าเราเลือกแบบจะเอาไว้ขายแบบ หรือเอาไว้ทำพันธุ์นะครับ ก็เลือก หน่อด่างครบๆนะครับด่างครบๆนี่อย่าง ตัวนี้ นี่ครบๆนะครับนี่ อย่างนี้มีแบบสีมาเยอะนะครับ ก็ไม่ผ่านหน่อนี้ไม่ผ่านเนี่ย ยิงหน่อนี้นะครับล้วนๆเลยสีล้วนๆไม่ผ่านนะครับ นี่อย่างแคสซี่ไดมอนด์ก็หน่อเยอะแล้วนะครับยังไม่ได้เด็ดเลย ตอนนี้ที่เราทำคลิปไว้ที่ซื้อมา 12,000 นะครับ เดี๋ยวมาเด็ดไปทำนะครับ เด็ดไปขยายพันธุ์นะครับ อย่างซีเปียเอหน่อนี้ผมก็ไม่ค่อยเด็ดไม่เด็ดดีกว่าเพราะว่าถึงจะซื้อมาแพงแต่ว่าหน่อนี้เขาสีนะครับหน่อนี้ก็สี เป็นหัวสีเราก็ไม่เอาเราเอานี่หน่อนี้ นี่ครับเนี่ยสองหน่อนะครับ หน่อที่แบบด่างนะครับด่างแบบครบๆนะครับ เดี๋ยวเราไปกราฟกันดีกว่านะครับ เรียบร้อยไปอีกหนึ่งนะครับอีกหนึ่ง หน่วยนะครับ มานะครับมาต่อกันนะครับ นี่เราก็ยกลองยกดูลากติดนะครับมา ใช้ได้นะครับ ได้แล้วนะครับเดี๋ยวเราเลือกต่อนะครับเลือกหน่อแล้วก็ ตกแต่งนะครับ นี่เอาหน่อนี้แล้วกันนะครับ ตกแต่งก่อนนะครับตกแต่ง ปาดยอดไปแล้วนะครับตอนนี้ นี่ เบอร์เอาใหม่นี่ครับ นี่ แจ่มเลยนะครับ เมื่อเราได้หน่อมาแล้วนะครับเราก็ทำการเด็ดหนามนะครับเด็ดหนามออก ปาดตูดที่หน่อเรียบร้อยนะครับต่อไปเราก็จะ เอาแผลมาชนกันนะครับนี่ วางไว้ข้างบนตอแล้วก็ติดเทปนะครับติดเทป ติดเทปเรียบร้อยนะครับตอนนี้ เดี๋ยวติดอีกทีนึงนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคนะครับเสร็จไปอีกหนึ่งนะครับ ตอนนี้เราก็กราฟไปเรื่อยๆนะครับแต่ว่า เราก็ดูหน่อก่อน โอเคเราเหลือหน่ออีกเยอะนะครับไม่ต้องห่วงนะครับ แล้วจะดูทำไม <laughs> ตอนนี้เรากำลังเด็ดน้ำออกนะครับตอนนี้ ก็ด่างครบอีกแล้วนะครับพิงไดมอนด์นะครับเราทำไว้เยอะๆนะครับ ด้วยความชอบนะครับ แปะที่หัวนะครับ ตอนนี้นะครับผู้ติดตามนะครับของเรา ทาง YouTube นะครับตอนนี้ 6,500 Subscribe นะครับ Subscriber ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาครับ กด Subscribe ให้เรา นะครับ เราก็ผลิต คอนเทนต์ทุกวันนะครับ วันไหนว่างๆก็มาทำกันนะครับ วันไหนไม่ว่างก็อาจจะเลื่อนลงไปนะครับไปอีกวันพรุ่งนี้นะครับ ตอนนี้ผู้ติดตามทางเพจของเราก็ประมาณ 7,000 นะครับ 7,000 กว่าท่านนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามานะครับ กดถูกใจกดติดตามกันนะครับเราก็พยายามผลิต เนื้อหานะครับแล้วก็ผลิตสินค้าไปด้วยนะครับผลิตเนื้อหาดีๆนะครับ อธิบายความรู้นะครับ บางเรื่องผมก็อาจจะไม่ค่อยรู้เท่าไหร่ก็ต้อง ขออภัยทุกๆท่านนะครับบางทีก็ ตอบคำถามไม่ได้เพราะว่าเราก็ยังรู้ไม่เยอะนะครับบางทีรู้ไม่มากพอก็กลัวตอบไปแล้วจะผิดถูกๆก็เลย ต้องขออภัยพยายามก็ตอนนี้ก็พยายามศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมนะครับ เพื่อที่จะมาตอบคำถามนะครับ ไปอีกหนึ่งหน่วยนะครับตอนนี้ ได้หลายหน่วยแล้วนะครับ ตอนนี้มี6หน่วย7หน่วยนะครับเดี๋ยวเราหาต่อก่อน ตอนนี้ก็ได้ นะครับ หน่วยที่7นะครับ หน่วยคอมปาโด <laughs> ดูเหมือนจะกราฟง่ายนะครับแต่ถ้าเรา ทำตอนแรกๆก็อาจจะมีปัญหาบ้างนะครับแต่อย่าไปท้อนะครับขอให้สู้นะครับ บางทีกราฟไม่ค่อยติดนะครับ มันมีหลายสาเหตุนะครับที่กราฟไม่ติดนะครับ ถ้ายังไงเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปให้ชม ผมบอกคร่าวๆก็คือประมาณว่า ตอที่กราฟยังไม่สมบูรณ์นะครับ แล้วก็ อาจจะเป็นหน่อที่เราใช้กราฟก็เป็นหน่อที่แบบเป็นหัวสีนะครับยัง ไม่ค่อยสังเคราะห์แสงนะครับ กราฟไปโอกาสติดน้อยนะครับ ของผมก็ไม่ค่อยติดนะครับ ถ้าเป็นหัวสีนะครับ ค่อนข้างกราฟยากนะครับ จึงทำให้เรา แบบ กราฟแล้วไม่ติดทำให้เราท้อได้นะครับ เราก็ต้องดูตอดูหน่อให้ดีนะครับ ดูสภาพ อากาศนะครับ บางทีเรา กราฟวันที่ฝนตกนะครับ อาจจะเน่าได้อะไรประมาณนี้นะครับ ของผมบางทีก็ยกเข้าแดดเลยครับ บางทีกราฟก็ยกออกแดดเลย แต่บางทีก็ไว้ในร่มนะครับ ถ้าแดดก็ไม่ควรแรงนะครับ แดดอ่อนๆได้นะครับ กราฟแล้วไว้แดดอ่อนๆได้ นี้ก็กราฟไว้ประมาณ7วัน เดี๋ยวเราก็ค่อยมาแกะนะครับ 7วันเขาก็จะ แผลแห้งแล้วก็ติดแล้ว เราก็แกะเทปออกนะครับ แล้วก็ยกขึ้นโต๊ะนะครับ ทิ้งไว้รดน้ำทุกวันตอนเช้านะครับ ก่อนไปไหนก็ รดน้ำสักแป๊บนึงก่อนนะครับ หรือถ้าไม่มีเวลาจริงก็รดตอนเย็นก็ได้นะครับรดตอนเย็นก็ได้ เลือกหน่อก่อนครับ เอาหน่อนี้แล้วกัน ไม่เอาดีกว่า <laughs> เปลี่ยนใจหน่อนี้นะครับ หน่อเล็กๆจิ๋วๆแล้วก็มากราฟนะครับ ตอนนี้นะครับของผมก็ได้ทำกลุ่มไลน์ไว้พูดคุย นะครับ พูดคุยกับ แฟนคลับนะครับ แฟนคลับแฟนเพจแฟน YouTube นะครับก็สามารถแอดไลน์นะครับแอดเข้ากลุ่มไลน์ได้เลยนะครับ มี ช่องอธิบายนะครับ ช่องที่มันเป็น อธิบาย ไอ <laughs> ก็เรียกว่าอะไรช่อง description นะครับ ที่อธิบายผมจะใส่ลิงก์เข้าไว้นะครับ ตรงนั้นก็สามารถกดเข้าที่ลิงก์นะครับ เพื่อไปยังกลุ่มไลน์ได้ครับ ก็มีสมาชิกอยู่ตอนนี้700กว่าท่านนะครับ เข้ามาพูดคุยนะครับ สอบถามปรึกษาปัญหากันนะครับ มีทั้งกูรูหลายๆท่านเข้ามานะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ช่วย เข้ามาเป็นสีสันนะครับทำให้ทุกท่านมีความสุขกันนะครับ เฮฮาปาร์ตี้กันไปนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ เข้าร่วมกลุ่มไลน์ก็เข้ามาได้นะครับ หรือมีลิงก์เพจลิงก์กลุ่มขายลิงก์อะไรนะครับ อยู่ ในช่อง description ด้วยเช่นกันนะครับ ก็สามารถ กดเข้าไปได้นะครับ กดเข้าไปได้ ตอนนี้ก็ กราฟมาเยอะแล้วนะครับ เดี๋ยวผมก็จะขอจบคลิปวิดีโอเพียงเท่านี้นะครับ ก็ ฝากไว้นะครับกลุ่มไลน์แล้วก็มีเพจนะครับเพจแล้วก็มีช่อง YouTube เราก็ฝากกดติดตามนะครับกดติดตามแล้วก็มีช่องทางอื่น TikTok IG นะครับ Facebook นะครับ สามารถกดตามลิงก์เข้าไปได้เลยนะครับ ถ้าอยากให้ทำคลิปอะไรหรืออยากให้ ทำอะไรหรือยังไง <laughs> ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้ สอบถามอะไรสามารถคอมเมนต์ไว้ได้หมดเลยนะครับ บางทีผมตอบไม่ได้เดี๋ยวก็มีกูรูท่านอื่นมาช่วยกันตอบนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้นะครับ ถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ ก็ไปแล้วนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ